คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับที่เราจะอัดด้วยเจ้ากล้องตัวนี้นะฮะ มันถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องจากกันนะ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมริกครับผมคลิปนี้ไม่ฮานะฮะต้องบอกไปเลยนะครับผมคลิปนี้นี่จะเป็นคลิปแนวไร้สาระนิดนึงก็เป็นเชิงไร้สาระนะครับถือว่าเป็นคลิปที่ทำให้เราเนี่ยจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะฮะใครที่มาดูเพื่อความฮามาดูผมบ้าๆบอๆเฉยๆนะครับปิดคลิปไปได้เลยก็ที่เห็นผมมานั่งตัวงอๆแล้วก็พยายามทำให้ตัวเล็กๆซึ่งมันไม่ได้ดูเล็กลงเลยเนี่ยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีเหตุผลบางอย่างที่เราต้องทำอย่างนั้นนะเดี๋ยวเอาไว้จะมาบอกแล้วกันนะครับว่าทำไมคือวันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาเล่าถึงพัฒนาการของผมนะครับในแง่ของ โปรดักชันนะภาพ ฉาก background ตึกหน้ากูจะมืดไปด้วยนะ <laughs> คือหลักๆก็จะมาพูดถึงเรื่องกล้องนี่แหละฮะอาจจะเป็นเกร็ดข้อมูลเล็กๆน้อยๆสำหรับน้องๆบางคนนะครับหรืออาจจะเป็นแค่คลิปไร้สาระที่แบบฟังแล้วก็ทำอะไรไปด้วยแล้วก็ฟังไปด้วยอย่างนี้ได้นะก็ช่อง Rik Time นะครับแต่ก่อนใช้ชื่อว่า Rik Cast Game นะครับผมช่องนี้เนี่ยถือกำเนิดมาในปี 2014 นะคือผมเริ่มต้นจากการ cast เกมเฉยๆเลยนะครับผมโดยที่แบบเราพากไปเลยนะครับไม่มีกล้องไม่มีการเปิดหน้าใดๆทั้งสิ้นคือไม่ได้อายหรืออะไรนะครับแต่ว่าตอนนั้นไม่มีตังค์ซื้อกล้องนะฮะอีกอย่างสมัยนั้นเนี่ยคือแบบการจะหาอุปกรณ์อะไรต่างๆมาเพื่อถ่ายเนี่ยแม้แต่เว็บแคมเนี่ยยังหาดีๆยากเลยตอนนั้นแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็ยังมีคลิปที่แบบถ่ายเห็นหน้าบ้างนะครับตามโอกาสสำคัญอะไรต่างๆนะครับผมก็จะเอาโทรศัพท์มาตั้งกล้องถ่ายเลยนะคือผมยังคิดถึงเวลาตอนนั้นมากเลยนะเพราะว่าตอนนั้นผมจำได้ว่ามันจะมีชั้นวางของใช่ไหมแล้วผมต้องเอาหนังสือมาตั้งแล้วก็เอาอะไรมา turn เอาโทรศัพท์วางแล้วก็ถ่ายตัวเองอะไรเงี้ยคือ production ของผมตอนนั้นแม่งคือกากมากนะครับคือมันไม่มีอะไรเทียบกับวันนี้ได้เลยนะเฮียกูต้องก้มขนาดไหนวะเนี่ย <laughs> มันก็เป็นอย่างนั้นตลอดมานะครับจนกระทั่งผมอยู่มหาลัยประมาณช่วงปี1ปี2ช่วงนั้นผมได้ทำการกัดฟันนะครับแล้วก็ซื้อกล้องเว็บแคมตัวหนึ่งมานะสำหรับผมอ่ะตอนนั้นน่ะเว็บแคมตัวนี้นี่ถือว่าโหดนะผมจำได้ว่าผมได้มันราคาประมาณ 4,000 นิดๆแต่เดี๋ยวนี้เหลือ 3,000 กว่าบาทแล้วนะฮะถูกมากมันคือ Logitech C922 นะครับผมซึ่งเอาจริงมันโอเคมากๆเลยนะสำหรับตอนเนี้ยผมว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะครับผมแต่ว่าตอนนั้นน่ะมันคือโอเคมากคือสมัยนี้เนี่ยกล้องเว็บแคมแม่งถูกมากนะครับผมคือราคาแบบต่ำกว่าพันเนี่ยคุณภาพก็สามารถที่จะดีได้นะคือตอนนั้นเนี่ยที่ผมซื้อเว็บแคมนะมันถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมมากเพราะตอนนั้นเนี่ยผมทำ YouTube แทบจะไม่ได้ตังค์เลยนะฮะและด้วยแบบรายได้แบบนี้กับของราคาแบบเนี้ยโอ้โหมันเป็นการตัดสินใจที่โคตรเสี่ยงแต่สำหรับผมอะตอนนั้นมันคือแบบมันรู้สึกมันน่าจะพัฒนาคุณภาพคลิปเราได้ไงผมก็เลยตัดสินใจซื้อมาคือพอได้มาแล้วมันก็โอเคนะถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีคนสนใจหน้าผมเล็กๆตรงมุมจอก็เถอะแต่สำหรับผมเนี่ยมันค่อนข้างมีประโยชน์นะครับมันทำให้คลิปเราดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับและอีกส่วนสำคัญเลยที่ตอนนั้นผมไม่รู้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมมองย้อนกลับไปผมรู้สึกได้ว่าการที่เราซื้อกล้องเว็บแคมมาเนี่ยแล้วเราทำคลิปโดยที่เราเห็นหน้าเนี่ยมันเหมือนเป็นการสอดแทรก character ของเราให้มันชัดเจนได้มากยิ่งขึ้นเราจะยิ่งรู้จักตัวเองว่าอ๋อ จังหวะการพูดเราเป็นยังไงผ่านหน้าเราจริงๆที่พูดออกไปเข้าใจปะมีการเล่นหน้าเล่นตามากขึ้นมีสไตล์การพูดที่แบบมันจะเริ่มชัดขึ้นนะครับผมสังเกตว่าช่วงนั้นเนี่ยทุกๆอย่างมันเริ่มชัดขึ้น character ผมชัดขึ้นก็เพราะว่าผมเริ่มเปิดหน้านี่แหละแต่ในอีกมุมนึงเนี่ยนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของความชิบหายเหมือนกันนะหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เริ่มใช้เว็บแคมตัวนี้มาเรื่อยๆนะครับผมเริ่มลงลึกกับการตัดต่อมากขึ้นนะครับ character เราเริ่มชัดขึ้นจากตอนแรกๆที่ผมได้กล้องเว็บแคมมาเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าตอนนั้นผมยังตัดต่อกากมากเลยนะครับผมคือแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับตอนได้กล้องมาเนี่ยผมแม่งพูดกระท่อนกระแท่นขึ้นด้วยซ้ำเนี่ยเพราะว่ามันเริ่มแบบเฮ้ยเฮียแม่งมีกล้องจับเราเว้ยเฮียกูจะพูดยังไงอะไรเงี้ยแต่พอไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เริ่มชินแล้วก็เริ่มที่จะปรับประยุกต์การตัดต่อแบบใหม่ของตัวเองนะครับผมอารมณ์ประมาณแบบเอ้ยพอเราได้กล้องมาเราก็จะต้องตัดต่ออีกแบบนึงแล้วนะมันไม่ใช่แค่มีแค่เกมแล้วมันจะมีหน้าเรามาด้วยนะครับจะมีการเล่นหน้าเล่นตาจังหวะการพูดซูมหน้าขยี้นู่นนี่ผมเลยเริ่มหาสไตล์การตัดต่อของตัวเองเจอถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีเลยนะฮะในการที่ผมได้เว็บแคมตัวนี้มานะแต่หลังจากที่ผมได้เว็บแคมเนี่ยผมก็มีเอาโทรศัพท์มาถ่ายบ้างนะฮะคือไม่ได้ใช้กล้องอย่างเดียวนะครับคือบางคลิปที่เราอาจจะต้องแบบถือถ่ายอะไรเงี้ยหรือว่าต้องตั้งถ่ายให้มันเห็นทั้งตัวอะไรเงี้ยคือเว็บแคมมันจะมีข้อจำกัดไงคือมันถ่ายไกลๆไม่ได้แต่ว่ากล้องมือถือเนี่ยมันยังสามารถหาจุดวางดีๆแล้วถ่ายเราทั้งตัวได้นะแต่พอเราใช้เจ้ากล้องเว็บแคมมาเรื่อยๆนี่นะครับเราเริ่มมี skill การตัดต่อที่เพิ่มมากขึ้น character เราเริ่มชัดขึ้นนะฮะแต่ว่ามันจะมีอยู่สิ่งหนึ่งนะครับที่มันไม่เคยเพิ่มขึ้นเลยนั่นก็คือคุณภาพของกล้องนั่นเองหงุดหงิดอะเวลาเราตัดต่อมันเล่นมันขยี้ได้ไม่สุดไงมันตัดออกมาแล้วมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับผมอะนะคือมันยังขาดความชัดอะครับเวลาเราแบบขยับเยอะๆนะครับหรือว่าเราซูมเข้าเยอะๆอะไรเงี้ยมันจะเห็นแบบภาพมันจะแตกเพราะว่ายังไงยังไงเนี่ยมันก็ยังเป็นแค่กล้องเว็บแคมนะครับถึงแม้เขาจะบอกว่าเป็น Full HD ก็เถอะนะครับแต่ว่า คุณภาพมันก็คงสู้กล้องใหญ่ๆไม่ได้นะครับแม้แต่กล้องมือถือเนี่ยผมว่ากล้องมือถือยังดีกว่าเลยอ่ะดีกว่าเยอะด้วยแต่จะให้กูเอามือถือมานั่งตั้งถ่ายทุกๆคลิปที่กูเล่นเกมเนี่ยมันก็ไม่ไหวนะครับเราควรจะมีอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่มันมีหน้าที่เพื่อถ่ายคลิปตอนกูเล่นเกมไงครับถึงแม้ผมจะเริ่มมีการจัดไฟจัดแสงเข้ามาช่วยนะครับมันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากเท่าไหร่อาจจะดูสว่างขึ้นอาจจะดูมีมิติมากขึ้นใดๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมึงซูมเข้าไปมันก็แตกเหมือนเดิมเพราะเวลาผมซูมทีเนี่ยผมซูมยันสุดนะคือถ้ากล้องไม่ชัดเนี่ยมันก็จะดูออกเลยว่ามันแตกผมใช้กล้องเว็บแคมได้ประมาณปีกว่าๆแล้วมั้งซึ่งในตอนนั้นนั่นแหละนะครับที่ผมเริ่มมีความคิดว่าเฮ้ยเราควรจะขยับจากกล้องเว็บแคมเนี่ยมาสู่กล้องดิจิตอลได้แล้วแต่สำหรับตอนนั้นเนี่ยโอ้โหมันคือเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่มากนะจากเว็บแคมตัวแล้วแบบไม่ถึงหมื่นตัวละไม่ถึงครึ่งหมื่นด้วยซ้ำอ่ะต้องขยับมาเป็นกล้องราคาหลักหมื่นอ่ะแล้วตอนนั้นเนี่ยช่อง YouTube เราก็มีคนติดตามเพิ่มมากขึ้นนิดนึงก็พอจะเริ่มได้เงินแบบเริ่มเก็บเงินได้อะแล้วส่วนเจ้าเว็บแคมตัวเนี้ยผมก็รู้สึกว่าผมใช้มันแบบ <laughs> คือแบบโคตรของโคตรคุ้มไปแล้วอ่ะมันถึงเวลาแล้วแหละที่มันจะต้องเปลี่ยนนะคือผมใช้เวลาตัดสินใจค่อนข้างนานเลยจนสุดท้ายเนี่ยผมก็ได้ซื้อกล้องมาก็คือตัวที่กำลังถ่ายอยู่นี่แหละซึ่งมันก็คือ Panasonic Lumix G85 นะครับผมจะเป็นกล้องเซ็นเซอร์ขนาด Micro Four Thirds นะครับซึ่งเลนส์เนี่ยก็จะใช้เลนส์ kit ของมันเลยนะครับ 442 f 3.5 ถึง 5.6 ซึ่งอย่าไปสนใจตัวเลขตัวนั้นเลยนะฮะพูดให้รู้ว่ามันคือสเปคเลนอะไร ตัวนี้นี่ผมได้มาราคาประมาณ 33,000 กว่ามั้ง ซึ่งตอนนี้มันตกรุ่นไปแล้วนะฮะ หาซื้อโคตรยากเลยนะครับ มันมีตัวที่เหนือกว่ามันมาแล้วก็คือLumix G95 นะฮะ ซึ่งตอนนี้ราคาเหลือ 20,000 ไปปลายๆเองนะฮะ นึกสภาพว่าถ้าไอ G85 ยังขายอยู่นี่ราคานี่ กูไม่อยากนึกเลยว่ามันจะเท่าไหร่ เอาจริงเนี่ยตอนนั้นผมไม่มีความรู้เรื่องกล้องเลยเว้ย ผมซื้อตามคำแนะนำของพี่ๆที่ทำ YouTube เหมือนกันนี่แหละ ซื้อโดยที่แบบไม่ได้ศึกษาอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ซื้อมาแล้วก็ใช้เลย แต่หลังจากซื้อมาเนี่ยผมก็ยังใช้กล้องเว็บแคมอยู่นะ เวลาผมแบบ stream อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็จะใช้กล้องเว็บแคมนะ เวลาเราถ่ายคลิปปกติเราก็จะใช้กล้องดิจิตอลนี่แหละ คือผมขี้เกียจไปนั่งหาสายหา capture card อะไรที่จะเสียบกล้องเข้าคอมอะไรเงี้ยนะฮะ ยุ่งยากนะฮะ มีเว็บแคมก็ใช้ไปดิ ซึ่งเราก็จะเห็นได้เลยนะครับคุณภาพของคลิปที่มาจากเว็บแคมกับเจ้ากล้องดิจิตอลตัวนี้แม่งโคตรต่างกันเลยนะ เป็นกล้องที่ค่อนข้างคุ้มนะครับผมมีกันสั่นใน body 5 แกน และในตัวเลนส์แม่งก็มีด้วยนะครับผมเพราะมันเป็นเลนส์ kit ที่มาด้วยกันเนาะคือเรียกได้ว่าพอใช้คู่กันเนี่ยโอ้โหคือแม่งนิ่งเหี้ยๆเหมาะการถ่าย vlog ซะส่วนใหญ่นะครับแบบถือกล้องเดินออกไปถ่ายอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ใช้นะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราตั้งกล้องหน้าคอมแล้วก็ถ่ายมันไม่ได้ใช้ฟังก์ชันกันสั่นอะไรเลยเพราะกล้องมันไม่ได้ขยับไงมันอาจจะดูเหมือนใช้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันมีไว้มันก็ดีกว่าไม่มีไงเพราะบางทีเนี่ยผมก็ยกแม่งออกไปถ่ายนู่นถ่ายนี่นอกบ้างหรือแม้แต่ในนี้เองบางทีเราก็ยกออกมาถ่ายนะครับแบบบางจังหวะที่ผมจะต้องแบบยกรีวิวการ์ดรีวิวนู่นนี่แบบเดินรอบห้องอะไรเงี้ยเราก็ยกมากันสั่นมันก็จะได้ใช้ตรงนั้นเหมือนกันคือกันสั่นมันโหดจริงเว้ยอันนี้ผมแบบไม่อวยเลยนะคือผมพอใจมากๆครับกับกล้องตัวนี้นะครับผมมันก็อยู่กับผมมานานนะผมได้กล้องตัวนี้มาตอนประมาณผมประมาณปี 3 จะไปปี 4 ก็กล้องตัวนี้มันก็ผ่านอะไรมาเยอะนะฮะฉากพื้นหลังสมัยตอนที่ผมยังอยู่มนะครับผมแล้วก็เรียนจบไปฝึกงานกรุงเทพก็จะเป็นฉากอีกแบบนึงแล้วก็พื้นหลังที่บ้านเราตอนแรกที่มีไฟ LED แล่นอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นฉากที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นี่แหละคือณเวลาที่ผมมีไอ้กล้องตัวนี้เสมอมาผมรู้สึกว่าผมว่าผมพอแล้วว่าเรื่องกล้องอะคิดว่าแบบคงพออะผมเลยเริ่มมาให้ความสำคัญกับการจัดไฟไงการทำโปรดักชั่นฉากหลังอะไรเงี้ยจนแบบเราก็ได้ฉากหลังแบบนี้มาซึ่งเอาจริงๆผมพอใจนะผมเป็นคนที่ชอบเป็นคนที่บ้าในเรื่องของแบบพวกโปรดักชันอะไรมากๆนะแบบฉากหลังการจัดวางองค์ประกอบอะไรต่างๆถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เรียนมาโดยตรงหรือว่าผมไม่มีประสบการณ์อะไรมากนักนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยผมก็มีความทะเยอทะยานที่สูงนะคือความทะเยอทะยานของผมแม่งมันนำทางผมอะผมก็พยายามทำพยายามคลำจนมันก็ได้อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละฮะเพราะว่าจริงๆเนี่ยห้องผมแม่งแคบมากๆนะฮะถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปรีวิวห้องผมเนี่ยนะครับผมคือจัดออกมาได้อย่างนี้แล้วก็ยังสามารถใช้ชีวิตทุกอย่างอยู่ในนี้ได้เนี่ยแม่งคือเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากเวลาเดินอะไรในห้องเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับเพราะว่าห้องมันแคบแล้วของมันเยอะเว้ยคือที่เพื่อนๆเห็นในเฟรมเนี่ยคือมันคือค่อนห้องแล้วนะฮะตรงนู้นก็คือเตียงแล้วนะครับแต่ว่าในกล้องมันไม่เห็นแล้วเดินลงเตียงมาไม่ถึง2ก้าวก็ประตูทางออกแล้วนะครับผมคือตรงนี้เนี่ยคือมันคือพื้นที่ส่วนใหญ่ของห้องแล้วเว้ยแต่นะฮะเรายังไม่หยุดฮะ คำนี้มันกลับมาอีกแล้ว แม่งไม่สุดฉากกูก็เริ่มโอเคนะฟงไฟอะไรเราก็เข้าที่ดีละแต่กล้องกูเนี่ย แม่งมันยังไม่สุดว่ะมันรู้สึกไม่สุดมันยังไปได้มากกว่านี้คือความรู้สึกอะมันต่างจากตอนที่เราซื้อเจ้า Lumix G85 ตัวนี้มานะครับผมคือตอนนั้นเราคิดว่าเราตัดต่อดีแล้วเรานู่นนั่นนี่ดีแล้วก็แค่อยากหากล้องสักตัวนึงมาถ่ายให้ภาพมันชัดกูจะได้ตัดต่อมันออกมาดีๆแล้วก็ดูแบบดูมีคุณภาพแต่คราวนี้มันไม่ใช่ไงคราวนี้ปัญหาแม่งมันมาอยู่ที่ตัวกล้องละผมก็เลยเริ่มศึกษานะครับโอ้ผมศึกษาค่อนข้างใช้ระยะเวลาอยู่นะจริงๆมันก็ไม่นานนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างเข้มข้นมากนะครับคือพอความสนใจผมเบนเข็มมาเรื่องกล้องเนี่ยนะครับผมก็โอ้คราวนี้ทั้งวี่ทั้งวันเลยนะฮะคือผมศึกษาเรื่องกล้องอยู่ประมาณ 2-3 อาทิตย์ได้มั้งนะครับผมมันดูเหมือนเป็นเวลาที่ไม่เยอะนะครับแต่ว่าโอ้โหคือผมศึกษาแบบเอาเป็นเอาตายเลยนะฮะถ้าถามคนรอบตัวผมเนี่ยถ้าคุยอะไรกับผมเนี่ยแม่งมันจะเบนไปเรื่องกล้องตลอดเลย ทุกอย่างมันเป็นแบบเนี้ยผมว่ามันดีมากๆแล้วนะแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นแค่ภาพมุมจอน้อยๆที่น้องๆแม่งแทบไม่มองแม่งเลยหรือตอนแบบตัดภาพขึ้นมาเต็มจอเนี่ยน้องๆก็อาจจะไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าเอ้ยเราจัดฉากองค์ประกอบยังไงแสงสีอะไรยังไงรายละเอียดอะไรเงี้ยคือเด็กเขาไม่ได้สนใจเว้ยคนดูคลิปเขาอาจจะไม่ได้สนใจแต่ว่าเอ้ยแต่ทำไมผมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้จังวะกูก็ยังตั้งคำถามกับตัวเองอยู่นะมันอาจจะติดตรงนิสัยเสียของผมนี่แหละก็คือไอ้คำว่าไม่สุดคือด้วยความที่ผมแม่งเป็นคนที่ดำเนินชีวิตตามความทะเยอทะยานของตัวเองอ่ะเหมือนแบบพยายามจะทำตามอุดมคติของตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมีปัญญาเข้าใจไหมเพราะว่าถ้าจะอัพกล้องทีนึงเนี่ยนะครับมันจะเป็นเงินจำนวนที่มหาศาลมากๆนะครับเพราะกล้องมันก็ไม่ได้ราคาถูกเนาะกล้องแต่เดิมที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมันประมาณ 30,000 กว่าใช่ป่ะไอ้เหี้ยถ้าเราอยากจะได้ดีไปกว่านี้มันก็ต้องเพิ่มไปอีกไงผมก็เลยเริ่มศึกษาเรื่องกล้องแบบจริงจังนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปข้างต้นเลยนะครับคือแม่งบ้าเรื่องกล้องคุยเรื่องกล้องกับเพื่อนกับแฟนทั้งวันเลยจนแฟนผมเริ่มรำคาญละเราก็ศึกษาว่าเซนเซอร์คืออะไร full frame Micro Four Thirds ยังไงไอเลขโง่ๆตรงเลนส์มันคืออะไรระยะโฟกัสรูรับแสง ปวดหัวจนผมได้เจ้าตัวนี้มาเป็นกล้องของ Sony นะฮะที่เขาทำ PlayStation ชื่อของมันคือ Sony A7C นะครับผมซึ่งเป็นกล้อง Full Frame นะฮะอันนี้นะฮะก็ เลนส์ที่เราใช้รอบนี้ไม่ใช่เลนส์ kit ด้วยนะครับผมซื้อเลนส์มาแยกต่างหากเลยเป็นเลนส์ของ Sony เองนะครับระยะ 24 มม f 2.8 นะครับผมซึ่งมันเป็นเลขที่จำยากมากนะแต่ว่าถ้าเราเริ่มจะจำได้เราก็จะพอจะรู้ไงว่าอ๋อเลนส์นี้แม่งสเปคมันจะประมาณไหนคือเรียกได้ว่าเจ็บนะฮะเจ็บแบบเจ็บโคตรเลยแค่เลนส์แม่งก็เจ็บแล้วแค่เลนส์อะราคาแม่งก็ค่อนของราคากล้องตัวนี้แล้วอะที่กำลังถ่ายเนี่ยแต่ถ้าเราซื้อเลนส์ kit ของเจ้ากล้อง A7C เนี่ยนะครับราคามันจะอยู่ประมาณ 6,000 7,000 เองนะครับแต่ว่าด้วยความที่ผมไปศึกษาเรื่องเลนส์มาเนี่ยนะครับผมเลยมองว่าเฮ้ยเราจะซื้อเลนส์ kit มาทำไมวะในเมื่อรูปแบบงานเรามันเป็นแบบเนี้ยเราก็ควรที่จะซื้อเลนส์ที่มันมีคุณภาพมากกว่าเพื่อตอบโจทย์กับงานเรามากกว่าปะคือมันน่าจะเพิ่มคุณภาพของคลิปเราได้ไม่มากก็น้อยอ่ะคือตัว body กล้อง pure ๆเนี่ยนะครับผมได้มาประมาณ 57,000 ส่วนตัวเลนส์ตัวเนี้ยนะครับก็จะอยู่ประมาณ 17,000 แตกฮะแตกเลยคือซื้อกล้องไอ้ตัวเนี้ยได้ประมาณ2ตัวเลยนะ2ตัวกว่าๆด้วยก็หลังจากที่พล่ามกันมายาวมากนะฮะ <laughs> ตอนนี้เนี่ยน้องๆก็อาจจะอยากเห็นว่าเอ้ยกล้องตัวใหม่ของเราเนี่ยนะฮะมันถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงนะฮะมันจะดีกว่าตัวเก่าไหมนะฮะซึ่งผมเฉลยเลยแล้วกันว่า ที่ผมจะต้องมานั่งหลังขดหลังแข็งนั่งย่อๆทำตัวเล็กๆ หน้ากล้องแบบนี้แล้วมุมกล้องเราก็แอบเปลี่ยนไปจากเดิมนิดนึงเนี่ยก็เพราะว่าไอ้ตัวขาตั้งเนี่ย ผมเซตให้มันเข้ากับกล้องตัวใหม่ไปแล้ว และกูก็ลืมคิดไปว่าไอ้เหี้ยกูต้องมาอัดคลิปนี้นี่หว่าผมก็เลยขี้เกียจเปลี่ยนขาตั้งกล้องเพื่อให้มันเหมาะกับกล้องตัวเก่านะครับเพราะว่า มันเปลี่ยนลำบากนะฮะกูขี้เกียจเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมกล้องกันเลยแล้วกัน เป็นไงบ้างวะไอ้เหี้ยกูลืมเปิดไฟโล่ YouTube กูมาตั้งนาน แม่มีไฟเยอะก็อย่างเงี้ยแหละนะฮะบางทีเวลาอัดคลิปเนี่ยกูก็เปิดไม่หมดเปิดครบหรือยังวะดูดีๆดิเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับภาพที่ได้ณตอนนี้นะครับผมอันนี้นี่ก็จะเป็นภาพจาก Sony A7C ของเราเลยนะผมว่าถ้าเรามองกันแบบตั้งใจมองนิดนึงเนี่ยผมว่ามันต่างกับอันเก่าพอสมควรเลยนะซึ่งนี่ก็เป็นกล้องตัวเก่าของเรานะครับ Lumix G85 นะฮะเรียกว่าได้เวลาปลดประจำการแล้วล่ะนะเนี่ยดูเด็กคือกล้องแม่งมันยังดูใหม่อยู่เลยนะนี่โอ้โหแม่งมีโฟกัสด้วยว่ะโคตรไวฮัทเชิบโอ้ไวจัดจุ๊บโอ้ดูดิโคตรขิงเนี่ยแม่งเหมือนมนุษย์ยุคหินเพิ่งเคยเคาะหินแล้วกระทบเป็นไฟครั้งแรกอ่ะกูตื่นเต้นลงประมาณนั้นเลย ซึ่งน้องๆเนี่ยอาจจะมองว่าภาพที่ได้จากเจ้า Sony A7C เนี่ยครับอาจจะไม่ต่างจากเจ้า Lumix มากเท่าไหร่นะครับซึ่ง มันก็จริงนะถ้ามองในโทรศัพท์เนี่ยผมว่ามันไม่น่าต่างกันนะเพราะจอนิดเดียวแต่สำหรับผมนะครับที่เห็นหน้าตัวเองทุกวันนะครับตัดต่อขยี้ซูมเข้าซูมออกหน้าตัวเองประจำเนี่ยอันนี้แหละมันคือโคตรต่างเลยนะทั้งโทนสีทั้งความชัดทั้งมุมมองทั้งการโฟกัสอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะโอ้โหดู เชี่ยนี่แหละคือความเหนือชั้นของกล้อง full frame ที่แท้จริงนะอันนี้เป็นเกร็ดสำหรับน้องๆนิดหนึ่งนะครับไอ้ที่ผมพูดว่า full frame นะครับ Micro Four Thirds เนี่ยมันคือเซ็นเซอร์ของกล้องนะครับผมซึ่งเซ็นเซอร์ของกล้องมันจะมีหลายขนาดนะครับซึ่งพูดง่ายๆสรุปง่ายๆเลยก็คือว่ายิ่งเซ็นเซอร์ใหญ่เท่าไหร่ภาพมันก็จะยิ่งออกมาดีออกมาชัดซึ่งจากในรูปนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าขนาดของเซ็นเซอร์ Micro Four Thirds เนี่ยนะครับกับ full frame เนี่ยมันค่อนข้างต่างกันมากเลยนะครับมันทำให้ภาพของผมตอนนี้นะครับเอาจริงๆเนี่ยมันต่างกับกล้องตัวก่อนมากและที่มุมมองเนี่ยมันดูกว้างขึ้นนะครับเห็นไหมฮะเราเริ่มเห็นตัวชั้นตรงนี้แล้วเราก็สามารถเห็นเจ้าตัวกาแล็กซี่ของผมตรงนู้นได้เนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นเพราะเลนส์นะครับตัวนี้นี่เลนส์มันแอบเป็นเลนส์วายนิดนึงเรียกได้ว่าผมสามารถทำตามความฝันของผมได้แล้วนะครับตอนแรกเรายิงกาแล็กซี่ของเราตรงนี้ใช่ป่ะแต่มันไม่ใช่จุดที่ผมอยากให้มันลงไงใช่ไหมผมว่ามันเป็นไฟอย่างเงี้ยดีแล้วนะครับผมกะให้มันมาอยู่ตรงริมห้องไว้แต่ว่ามุมกล้องของอันเก่าเนี่ยมันแคบเกินไปนะครับมันไม่สามารถมองเห็นได้นะครับพอเราเปลี่ยนเป็นเลนส์ที่มันกว้างขึ้นอะไรเงี้ยมันก็สามารถที่จะวางได้นะครับแล้วก็แสงสว่างเนี่ยผมต้องปรับไฟทุกอย่างผมให้แสงต่ำลงนะเอาง่ายๆถ้าผมปรับแสงไฟเจ้าสองดวงที่มันสาดเข้าหาผมเนี่ยนะครับเท่าเดิมกับที่เคยใช้กับเจ้ากล้องตัวนี้นะครับคือมันจะสว่างวาบแบบไอ้เหี้ยมันไม่สวยอ่ะผมเลยต้องเบาเจ้าไฟ2ตัวนี้ลงนะครับผมมันจะได้ ภาพออกมาดูดีนะครับผมและการเบาไฟลงเนี่ยมันทำให้ห้องผมมันสว่างน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้น เราสามารถยิงกาแล็กซี่ของเราได้ในจุดที่ผมต้องการแล้วผมว่ามันดูดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะ คือต่อให้กล้องตัวก่อนเราเปลี่ยนเลนส์ให้มันวายขึ้นนะครับ แต่ว่าแสงไฟเรายังสาดจ้าขนาดนี้นะ กูไปส่องตรงนู้นมันก็ไม่เห็นอยู่ดีอะ ที่ผมเลือกซื้อเจ้า Sony A7C ตัวนี้นะครับ เป็นเพราะว่ามันเป็นกล้องที่มันมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ พกพาง่ายนะครับ และแถมได้เป็นเซ็นเซอร์ full frame ด้วยนะ ปกติเนี่ยกล้อง full frame เนี่ยส่วนใหญ่มันจะตัวใหญ่นะครับผม แล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยน้ำหนักมันเอาจริงมันต่างจากตัวก่อนผมนิดเดียวจริงๆนะ คือถ้าพูดถึงกล้อง full frame ที่เล็กแล้วก็น้ำหนักน้อยนะครับผมว่า Sony A7C เนี่ยน่าจะต้องติดอันดับต้นๆแน่นอน มันเหมาะกับผมดีนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบกล้องขนาดใหญ่มากนะครับ เพราะว่าถ้าเอากล้องใหญ่มาน้ำหนักมันจะเยอะนะครับ แล้วมันจะตั้งในตรงขาตั้งตรงนี้ไม่ได้แล้ว แล้วถ้ามันตั้งไม่ได้เนี่ย มันก็จะต้องใช้ขาตั้งใหญ่ซึ่งกินพื้นที่นะฮะ ห้องกูมันจะระเบิดอยู่แล้วไอ้เหี้ยทุกอย่างมันอัดยัดเยียดกันเนี่ย และแถมตัวนี้นะครับมีจอ flip ด้วยนะครับผม ซึ่งจอ flip มันก็จะเป็นจอที่เราแกะออกมานะครับ ซึ่งตัวก่อนแล้วก็มีนะปั๊บเนี่ยเห็นไหมฮะแล้วก็มีจอ flip ออกมาซึ่งตัวนี้มีเหมือนกันนะ ก็คลิปนี้ไม่ใช่คลิปรีวิวกล้องนะครับผมคือกล้องเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะนะครับมันมีฟังก์ชันอะไรเยอะนะครับผมไม่ได้มีประสบการณ์มากพอที่จะกล้ามารีวิวกล้องอะนะแต่แค่วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าถึงพัฒนาการของผมนะครับที่มีเกี่ยวกับพวกภาพพวกกล้องอะไรที่เราใช้ในช่องอะนะถือว่ามันคลิปฟังเพลินๆไปแล้วกันนะครับผมคือกล้องตัวนี้เนี่ยผมยังพูดอะไรเกี่ยวกับมันมากไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่เคยใช้เลยนะฮะส่วนใหญ่ผมจะเอาไว้ใช้ถ่ายรูปเล่นๆอะไรเงี้ยซึ่งมันก็โอเคนะภาพมันออกมาสวยนะครับคมชัดนะครับเพราะว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นเลนส์ที่มันดีกว่าเลนส์ kit ระดับหนึ่งแต่สำหรับงานวิดีโอนะครับผมไม่เคยใช้เลยนะครับผมนี่คือคลิปแรกนะครับที่เราอัดนะฮะแบบ System Full เลยอันนี้คือพร้อมลง YouTube เลยนะอันนี้เป็นภาพที่ยังไม่ถูก grading ยังไม่ถูก แต่งสีแต่งอะไรเลยนะครับผมภาพดิบๆจากกล้องก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นภาพดิบๆจากกล้อง Lumix G85 ตัวเก่าของเราเหมือนกันนะครับผมเนี่ยลองเอามาดูเปรียบเทียบกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมซึ่งเอาจริงๆไม่ต้องพูดเยอะเลยนะครับผมว่าอันนี้ดีกว่าเยอะนะฮะผมว่าคงอีกนานเลยนะครับกว่าคำว่าไม่สุดเนี่ยมันจะโผล่เข้ามาในหัวกูอีกเพราะถ้ามันโผล่มาอีกนะครับกล้องระดับสูงกว่านี้เนี่ยมันเป็นตัวละแสนแล้วสำหรับสายงานผมเนี่ยผมมองว่ากล้องตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นกล้องตัวสุดท้ายของผมแล้วก็ได้นะคือทุกอย่างมันเป็นไปได้ครับแต่ว่ามันยังไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนใจความของคลิปแม่งโคตรสั้นเลยเว้ยกูมีกล้องใหม่แล้ว แค่นั้นมันสามารถจบได้ภายในไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำนะแต่ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็คงน่าเบื่อแย่ดิผมเลยพยายามแทรกประวัติแล้วก็พัฒนาการของช่องเรานะครับให้น้องๆแบบว่ารู้จักกันมากขึ้นนะครับน้องๆจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของผมบ้างนะครับที่แม่งไม่ต้องบ้าไม่ต้องบอนะครับคือเวลาเล่นเกมเนี่ยผมก็จะเป็นอีก character หนึ่งเวลาผมแบบมาทำคลิปแนวเล่าเรื่องอะไรเงี้ยผมก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าผมก็พยายามจะให้มันไม่ดูน่าเบื่อเกินนะครับก็กล้องใหม่นะครับคุณภาพคลิปแบบใหม่นะครับผมถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่หน้าต่างเล็กๆที่อยู่มุมจอน้องเวลาดูคลิปผมที่น้องไม่ได้ใส่ใจอะไรกับมันเลยก็เถอะแต่สำหรับผมเนี่ยมันคืออีกหนึ่งก้าวที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคือผมไม่ปฏิเสธนะที่ผมอัปเกรดครั้งนี้เนี่ยคือส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากการที่เอ้ยผมอยากจะได้คอนเทนต์ที่มีคุณภาพมากขึ้นอยากได้ภาพที่มันคมชัดขึ้นอะไรขึ้นแต่อีกหนึ่งเหตุผลที่สำคัญเลยนะครับแล้วผมจะไม่โกหกตัวเองนะครับผมก็คือผมพยายามจะไล่ตามอุดมคติของตัวเองอ่ะก็ได้กล้องมาแล้วก็ต้อง ตั้งใจทำคลิปหาตังค์ต่อไปนะ <laughs> ก็ต่อจากนี้นะครับกล้องตัวนี้ก็จะเป็นกล้องตัวหลักของเราแล้วนั่นเองนะครับคลิปต่อๆไปที่น้องๆจะได้เห็นกันเนี่ยถ้าไม่รวมคลิปดองนะมันก็จะเป็นกล้องตัวนี้นี่แหละที่ถ่ายนะก็สำหรับเพื่อนๆนะครับผมคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับกับภาพที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับผมมุมมองสีสันความชัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับคิดยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับคิดว่ามันต่างจากกล้องตัวเก่าไหมนะครับผมเวลาดูในโทรศัพท์เนี่ยมันดูเป็นยังไงนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะป่ะกูก็ขอตัวไปนอนก่อนละกันที่ป่ายตอนนี้อัดคลิปมา 7 โมงเช้าแล้วนะโอ้ยังไม่ได้นอนเลยปะโธ่